ความสนุกสนานความมันแบบนี้
ลงครับดูตัวในลำในลำหายจากคนกันวัดมาแล้ววุ้ดูตัวในพร้อม
ความตื่นเต้นเร้าใจลุ้นทุกวินาทีแบบนี้
โต้ด้วยซ้ายล็อกปีกรัดเอวตีด้วยเข่าซ้าย หมดยกที่สี่
กำลังจะเกิดขึ้น ในงานประเพณีแพเซิ้งแข่งเรือลอยกระทงอำเภอบ้านแพง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณหนองเครือเขาเทศบาลตำบลบ้านแพง จัดยิ่งใหญ่เช่นทุกปีที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ชมการแข่งขันเรือกีบ สิบ ฝีพาย ภายในอำเภอบ้านแพง การแข่งขันเรือกีบ ห้า ฝีพาย ภายในอำเภอบ้านแพง การแข่งขันพายเรือกะละมัง ระหว่าง สิบสี่ หมู่บ้าน ในเขตเทศบาลตำบลบ้านแพง และชม มวยไทยเจ้าลำน้ำโขง ศึกมวยไทยประทะมวยลาว มวยเริ่มชกหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ชมการแข่งขันส้มตำลีลา การประกวดซุ้มวิถีชีวิตชาวอำเภอบ้านแพง การแสดงแพเซิง แพโชว์ การแข่งขันเรือกีบสิบฝีพาย ภายในอำเภอบ้านแพง รอบ แปด ทีมสุดท้าย การแข่งขันเรือกีบ ห้า ฝีพาย ภายในอำเภอบ้านแพง รอบ แปด ทีมสุดท้าย การแข่งขันเรือหาง การประกวดกระทง และชมการประกวดนางนพมาศชมมหรสพครบครัน สนุกสนานกับเครื่องเล่นสวนสนุกต่างๆ พบกับสินค้าโอท็อปที่จะมาจัดแสดงในงานของแต่ละตำบลในอำเภอบ้านแพง ประเพณีแพเซิงแข่งเรือลอยกระทง เทศบาลตำบลบ้านแพง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ รับประกันความยิ่งใหญ่โดยเทศบาลตำบลบ้านแพง นำโดยนายกดนัยสิทธิวัชรชัย พร้อมคณะเทศบาล หนึ่งปีมีครั้งเดียว สนุกสนานกับงานประเพณีแพเซิงแข่งเรือลอยกระทงอำเภอบ้านแพง ยิ่งใหญ่อลังการเช่นเคย รับทราบกันทั่วหน้า งานนี้พลาดไม่ได้